สวัสดีค่ะ Guay Kanta นะคะ เที่ยวกับกันตะ Great Trip with Kanta วันนี้นะคะ กับทริปแม่ฮ่องสอนของเรา เรามาถึงตรงถ้ำปลาแล้วนะคะ อุทยานแห่งชาติถ้ำปลา จากนี้เข้าไปเนี่ยอีกไม่กี่กิโลเราก็จะถึงตัวอำเภอเมืองของจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะคะ แต่ว่าไหนๆก็มาถึงแล้วผ่านแล้วเดี๋ยวจะแวะซะหน่อยนะคะ เข้าไปเที่ยวชมด้านในกัน ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับช่อง Guay Kanta ด้วยนะคะ เราเดินจากลานจอดรถมาจนถึงที่จ่ายค่าบริการแล้ว ต้องเดินเข้าไปต่ออีกประมาณเกือบห้าร้อยเมตรนะคะ อุทยานแห่งชาติถ้ำปลานี้อยู่ห่างจากอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนออกมาประมาณสามสิบกิโลเมตรนะคะ ปลาในอุทยานแห่งชาติถ้ำปลานี้เขาเรียกว่าปลาพวงนะคะ ถ้าภาษาท้องถิ่นชาวบ้านเขาก็จะเรียกว่าปลามง และคนพื้นที่ที่นี่เขาก็จะไม่จับปลาประเภทนี้กินนะคะ คล้ายๆกับว่าดูแลรักษาเป็นเหมือนปลาเจ้าที่อะไรแบบนั้นนะคะ อืม มีฝั่งนู้นด้วยค่ะ ตรงที่รั้วเนี่ยค่ะ ตรงนี้เป็นเป็นแบบ ถ้ำใต้น้ำใต้พื้นที่เราเหยียบ ตรงนี้ไม่ค่อยเห็นนะคะ
ตรงนี้ก็มีอีกนะครับเนี่ย
มีบ่อหนึ่งค่ะ อืมชอบอันนี้อ๋อชอบกินมาก อ๋อ
อันนั้นอะไรอะคะ
ไอ อะไรนะจักจั่นแห้งค่ะ
ก็ตั้งแต่แม่ขอดูมันเป็นตัวยังไงอะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะทริปถ้ำปลาของเรานะคะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์และตามไปเที่ยวกันในคลิปหน้าอีกนะคะ อืมกิน <laughs> ชอบกิน